พูดถึงเรื่องสุดยอดนะครับไอพี่มาเศรษฐีอีลอน มัสก์ชนะคดีนะครับ Fox Business รายงาน Axios ก็รายงาน คดีนี้ผมอัปเดตให้ฟังสั้นๆ เพราะว่ามันผ่านมาละ แต่ว่าผมบังเอิญผมรายงานในช่วงแรกๆ ก็เลยตามให้มันต่อเนื่อง คืออีลอน มัสก์เนี่ยเขาเคยใช้ Twitter ก่อนที่เขาจะเข้ามาซื้อ Twitter เนี่ย ค่อนข้างพร่ำเพรื่อ เขามักจะบอก นักลงทุนและคนซึ่งติดตามเขาว่าเขาวางแผนจะทำอะไรกับเทสลาเขาเคยดันไปเขียนว่าเขาจะเอาบริษัทเทสลาเนี่ย คืนกลับสู่ตลาดเอกชนโดยที่เป็นการ privatize เอาออกนอกตลาดหลักทรัพย์อ่ะ เขาประกาศแผนซึ่งมันเป็นแผนที่เขาไม่ได้ทำตามที่เขาพูด เขาได้เขียน Twitter ไปแล้วตอนที่เขาโดนไปขึ้นศาลเนี่ยเขาโดนไปขึ้นศาลรอบนี้ที่ซานฟรานซิสโกเพราะว่า หน่วยงานกลต.ในสหรัฐซึ่งกำกับดูแลการซื้อขายหลักทรัพย์ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยกล่าวหาว่าอีลอน มัสก์เนี่ย ให้ข้อมูลซึ่งมีผลกระทบต่อหุ้นแล้วมันเป็นข้อมูลเท็จเพราะว่าถึงเวลาอีลอน มัสก์เนี่ยไม่ได้เอาเทสลา ออกจากตลาดตามที่พูดคือโกหกในทวิตของตนเองแล้วก็พูดในสิ่งที่ไม่ได้ทำ และจริงๆแล้วกลไกของการทำงานของกลต.สหรัฐเนี่ยต่อให้พูดในสิ่งที่จะทำล่วงหน้าที่มีผลต่อหุ้นของตนเองแล้วตัวเองจะได้ผลกำไรในแบบที่เป็น self insider trading เนี่ยเขาก็ไม่ให้ มัสโดนฟ้องขึ้นศาลแล้วรอบนี้หลายคนเชื่อว่ากลต.จะชนะนะฮะ กลต.แพ้ฮะ ที่น่าสนใจที่สุดในข่าวนี้ที่รายงานคือว่าอีลอน มัสก์ให้การว่าสิ่งที่ตัวเองทวีตเนี่ย ไม่ได้แปลเลย ว่าคนอื่นเห็นอ่านทวีตตัวเองแล้วจะเชื่อมันอาจจะฟังดูแย่แต่ว่าอีลอน มัสก์ยอมรับในการให้การต่อศาลตามข้อเท็จจริงว่าสิ่งที่เขียนบนทวิตเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะเป็นความจริงที่คนอื่นเชื่อเสมอไป ทวิตอะไรไปคนอื่นไม่เชื่อเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้น สิ่งที่ทวีตไม่ได้มีความหมายอะไรมากนักกลต.สหรัฐแพ้คดีอีลอน มัสก์ คณะลูกขุนตัดสินว่าตามเนื้อผ้าสิ่งที่คนคนหนึ่งทวีตเนี่ย ไม่ได้แปลว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริง สุดยอดฮะก็ไม่รู้จะพูดไงก็อีลอน มัสก์ชนะแต่ว่า มันสร้างบรรทัดฐานในการวินิจฉัยเหมือนกันในอนาคตนะแต่ว่าคณะลูกขุนแต่ละคณะเนี่ยจะวินิจฉัยไม่เหมือนกัน นะฮะ เรื่อง ChatGPT วันนี้ผมข้ามไปก่อนผมจะเก็บไว้ในวันในสัปดาห์นี้ในวันอื่น